สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชนหรือสรพ เยี่ยมชมการพัฒนานวัตกรรม ทู พี Safety Tech ผลงานโรคประจำตัวของฉัน โรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินี จังหวัดชลบุรี ชี้เป็นตัวอย่างการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการทำงานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยของผู้ป่วย โดยแพทย์หญิงปิยวรรณ ลิ้มปัญญาเลิศผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน พร้อมผู้บริหาร สวทช และคณะสื่อมวลชน เดินทางลงพื้นที่โรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินี จังหวัดชลบุรี เยี่ยมชมการพัฒนานวัตกรรมความปลอดภัยของผู้ป่วย ในโครงการ ทู พี Safety Tech ผลงานโรคประจำตัวของฉัน โดยผลงานดังกล่าว ได้รับรางวัลนวัตกรรมดีเด่น ทู พี Safety Tech ประเภท The Best of Change ในงานวันแห่งความปลอดภัยของผู้ป่วยโลก และวันแห่งความปลอดภัยของผู้ป่วยและบุคลากรสาธารณสุขของประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
สรพเองมีหน้าที่ในการพัฒนาและรับรองคุณภาพสถานพยาบาลในทุกๆสังกัด ดังนั้นสรพจึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะเรียนรู้กับสถานพยาบาลค่ะว่าเขามีโอกาสที่จะพัฒนาอย่างไร หนึ่งในประเด็นสำคัญของโรงพยาบาลค่ายพบประเด็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการคัดกรองกลุ่มผู้ป่วยและประชาชนที่ตรวจสุขภาพแล้ว มีบางกลุ่มค่ะไม่สามารถที่จะเข้าสู่ในเรื่องของการวินิจฉัยโรคได้ สรพจึงทำความร่วมมือกับ สวทช ซึ่งเป็นโครงการ ทู พี Safety Tech ที่เราทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่จะเอาปัญหาของโรงพยาบาลมาเจอกับนวัตกรเพื่อพัฒนานวัตกรรม และนี่ก็คือหนึ่งในนวัตกรรมที่สำคัญที่ตอบโจทย์ของโรงพยาบาลที่มี pain point หรือมีประเด็นปัญหาว่าจะค้นหาและดำเนินการตรวจสุขภาพและวินิจฉัยโรคได้อย่างไร ร่วมกับนวัตกรค่ะ ซึ่งเป้าหมายของเราก็คือว่าจะทำให้ประชาชนและผู้ป่วยปลอดภัย ซึ่งก็เป็นนิยามของคำว่า ทู พี Safety Patient Safety ประชาชนผู้ป่วยปลอดภัย Personnel Safety บุคลากรปลอดภัยเมื่อลดภาระงานต่างๆที่เกิดขึ้นสำหรับโรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินีเขามีจุดเด่นของการพัฒนาต่อเนื่องใช้ประโยชน์จากการวิเคราะห์ข้อมูลและพบประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นหน้างานโดยมีผู้นำเป็นหมอและก็ชวนพยาบาลและผู้เกี่ยวข้องมาช่วยกันสร้างทีมในการวิเคราะห์พัฒนาเมื่อพัฒนาแล้วเจอปัญหาข้อติดขัดก็มีการปรับปรุงแก้ไขและที่สำคัญค่ะการมาต่อจิ๊กซอว์โดยนวัตกรที่ได้รับการสนับสนุนจากสวทชทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นได้รับการช่วยแก้ปัญหาด้วยดิจิทัลเทคโนโลยีแต่ดิจิทัลเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบแต่ความรู้และความใส่ใจของคุณหมอและพยาบาลทำให้รู้ว่ายังมีประเด็นที่ต้องพัฒนาอีกหลายอย่างจุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อคำตอบให้ประชาชนซึ่งเป็นกำลังพลทหารที่เขาต้องดูแลนั้นสามารถที่จะวินิจฉัยสามารถที่จะดูแลตัวเองและที่สำคัญมีการต่อยอดค่ะไม่ใช่เฉพาะคัดกรองแต่เชื่อมต่อไป ในการทำงานเพิ่มขยายให้สามารถดูแลตนเอง และมีผลลัพธ์ที่ชัดเจนของการเปลี่ยนแปลง เป็นจุดเด่นของการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและใช้นวัตกรรม จริงๆ แล้วคำตอบของการรับรองคุณภาพสถานพยาบาล คือการรับรองระบบและกระบวนการที่ส่งมอบบริการให้กับประชาชน และคำตอบของคำว่า Hospital Accreditation คือเรื่องของความปลอดภัยของผู้ป่วยในระบบบริการ เมื่อเราทำเรื่องของความปลอดภัยของผู้ป่วยในระบบบริการผ่านกลไก Hospital Accreditation เราเลยรับรู้ค่ะว่าสถานพยาบาลพยายามอย่างยิ่งที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยแต่มีข้อจำกัด บทบาทสรพไม่ได้มีแค่การประเมินรับรอง เราต้องพัฒนากลไกที่จะช่วยให้ระบบบริการสุขภาพนั้นมีความปลอดภัยด้วย เราจึงขับเคลื่อนโครงการเกี่ยวกับการพัฒนากลไกให้เกิดความปลอดภัยทั้งผู้ป่วยแล้วก็บุคลากรสำหรับโรงพยาบาลที่สนใจจะใช้กลไกการพัฒนาสามารถเข้าร่วมโครงการ ทู พี Safety Hospital ทู พี Safety Hospital เปิดรับโรงพยาบาลที่ผู้นำมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างความปลอดภัยให้เกิดขึ้นกับผู้ป่วยบุคลากรและประชาชน พอเราร่วมโครงการแล้วเราจะมาเรียนรู้มาตรฐานวิธีการร่วมกัน และเราจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ถ้าจะเข้า ทู พี Safety Tech ท่านต้องส่งเรื่องราวค่ะว่าท่านมีปัญหาอะไร และท่านต้องคิดค่ะว่าท่านต้องการใช้นวัตกรรมมาช่วยอย่างไร และท่านต้องมีทีมค่ะ ว่าทีมที่จะลงไปขับเคลื่อนนั้น ที่จะมาต่อจิ๊กซอว์กับนวัตกรนั้นคือใคร ถ้าท่านมีทีม ถ้าท่านมีปัญหา ถ้าท่านมีงาน และท่านมีใจค่ะ ว่าอยากจะพัฒนาอย่างไม่ต่อเนื่อง เข้าโครงการ ทู พี Safety Tech ได้ทุกโรงพยาบาล สรพจะประกาศรับสมัครโรงพยาบาล ทู พี Safety Hospital ทุกปีนะคะ ในวัน World Patient Safety Day วันที่ สิบเจ็ด กันยายนค่ะ และปีนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เรารับสมัครโรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ ทู พี Safety Hospital เมื่อท่านเข้ามาสู่โครงการนี้แล้ว ท่านจะเรียนรู้ทุกเรื่อง และจะก้าวเข้าสู่ ทู พี Safety Tech ไปด้วยกันค่ะ
การแก้ปัญหาของโรงพยาบาลที่สามารถค้นหาและทำการวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้อง โดยมีเป้าหมายที่จะช่วยลดภาระงานให้กับเจ้าหน้าที่ทำให้ผู้บริการได้เข้ารับการตรวจรักษาได้เร็วขึ้น ประชาชนและผู้ป่วยปลอดภัย ด้านนางสันสนี หวบสมบูรณ์ ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนาผู้ประกอบการธุรกิจเทคโนโลยี สวทช กล่าวว่า
วันนี้ที่เรามาร่วมมือกับสรพเนี่ยเราสามารถที่จะนำความแข็งแกร่งด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยมาช่วยในระบบสาธารณสุขผ่านทางโรงพยาบาล โดยที่แอปพลิเคชันโรคประจำตัวของฉันเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมในโครงการ ทู พี Safety Tech ที่ทางสวทชเนี่ยช่วยให้คำปรึกษาว่าธรรมดาโรงพยาบาลเนี่ยมีการประมวลผล หลังจากที่ตรวจสุขภาพแล้วเนี่ยแล้วก็ประเมินเป็นโมเดลที่เรียกว่าลูกบอลห้าสี สีที่โรงพยาบาลเนี่ยอยากที่จะเริ่มเข้าสู่การรักษาคือสีส้มสีที่ห้า เดิมเนี่ยโรงพยาบาลใช้กำลังคนในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยพยาบาลต้องอ่านผลถึง สิบแปด รายงานให้ได้ให้ครบ จุดนี้ก็เป็นจุดที่สวทชเนี่ยเห็นถึงสิ่งที่วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจะมาช่วยลดภาระโรงพยาบาล ลดความผิดพลาดของ การอ่านผล แล้วก็ย่นระยะเวลาจากเดิมเนี่ย สี่ร้อย แอปพลิเคชัน ใช้เวลาถึง สาม เดือน กลายเป็น หก วันในที่สุด ดังนั้นเนี่ยการเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาช่วยทั้งเรื่องของการย่นระยะเวลา การลดความผิดพลาดที่เกิดจาก human error แล้วก็มาสร้างประโยชน์ให้กับภาคประชาชนผ่านระบบสาธารณสุขเนี่ยเรียกว่าเป็นผลกระทบที่สำคัญที่ทางสวทช เข้ามาช่วยโรงพยาบาลผ่านโครงการ ทู พี Safety Tech ที่ร่วมกันทำกับสรพค่ะ
ผลงานแอปโรคประจำตัวของฉัน ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สามารถนำเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาแก้ปัญหาการทำงานได้เป็นอย่างดี ซึ่งกว่าที่จะได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมา ต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์ปัญหา กระบวนการคิดหาวิธีแก้ปัญหาต่างๆ มากมาย โดยพันเอกวิทยวัฒน์เกษรารัตน์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินี จังหวัดชลบุรีกล่าวว่า
สำหรับโรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินีก็ได้รับรองคุณภาพมาตรฐาน รับรองครั้งที่ สาม แล้วที่ผ่านมาครับในฐานะผู้อำนวยการ แล้วก็ทีมงานบริหารของโรงพยาบาลให้ความสำคัญกับบริการทุกระดับการใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยในการให้ผู้มารับบริการเนี่ยเข้าถึงการรับบริการได้ง่ายขึ้น แล้วก็รวดเร็วขึ้น ถ้ามีแค่ไอเดียครับถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนเรื่องเทคโนโลยี แนวความคิดในการออกแบบแอปพลิเคชันต่างๆ โดยเฉพาะด้านเทคโนโลยีเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากทาง สวทช ครับโดยมีนวัตกรเข้ามาให้คำปรึกษาตลอดห้วงเวลาที่ทำการพัฒนาแอปพลิเคชันอยู่ รวมถึงทางสรพก็มีการให้คำแนะนำครับว่าในแอปพลิเคชันควรจะมีลักษณะอย่างไรที่ทำให้ผู้ใช้แอปเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่าย มีการแบ่งกลุ่มเป็นสีทำให้สามารถมองเพียงครั้งเดียวก็สามารถทราบได้เลยว่าผลการตรวจร่างกายประจำปีของเขาเนี่ยอยู่ในกลุ่มไหน ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะพัฒนาให้กับผู้มารับบริการทั่วไปครับสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้แล้วสามารถติดตามเรื่องของสุขภาพของตนเองว่าตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ด้านพันตรีหญิง กนกพรวงศ์อนันต์กิจ อายุรแพทย์โรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินี หัวหน้าทีมพัฒนาแอปโรคประจำตัวของฉัน กล่าวทิ้งท้ายว่า
ขั้นตอนการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ก็คือกำลังพลเนี่ยก็มาตรวจสุขภาพมาถึงก็จะได้รับการวัดความดัน วัดรอบเอว ชั่งน้ำหนักนะคะ แล้วก็เจาะเลือด โดยค่าต่างๆที่ตรวจเนี่ยมันก็จะอยู่ในระบบ ฮอส เอ็กซ์ พี ตามปกติ จากนั้นเนี่ยตัวแอปพลิเคชันเนี่ยก็คือจะนำข้อมูลจากใน ฮอส เอ็กซ์ พี เนี่ยเข้ามาทำการแปลงเป็นสีต่างๆ โดยสีเนี่ยจะประกอบด้วย ห้า สีค่ะ คือสีเขียวคือสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง สีเหลืองคือผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อการจะเป็นโรค สีส้มคือผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์วินิจฉัยโรคใหม่ เช่นเป็นความดัน เป็นผู้ป่วยเบาหวานรายใหม่ เป็นไขมันรายใหม่นะคะ แล้วก็สีชมพูคือผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานความดันไขมัน แต่ควบคุมได้อยู่ในตามเกณฑ์ สีแดงคือผู้ป่วยเบาหวานความดันไขมันที่ควบคุมไม่ได้ตามเป้าหมายนะคะ โดยพอข้อมูลเนี่ยเข้ามาในระบบเนี่ยหมอเนี่ยจะเซตไว้ว่าโอเค สีส้ม สมมุติสีส้มเนาะน้ำตาลเกินหนึ่งตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เป็นต้นไปอ่ะไขมันคอเลสเตอรอลเกิน สองร้อย ไตรกลีเซอไรด์เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ยค่ะ พอข้อมูลมัน match กับตัวที่หมอเซตไว้ตามอัลกอริทึมเนี่ยมันก็จะแสดงผลอัตโนมัติ คนไข้เนี่ยสามารถ เอ่อเข้าดูผลจากในมือถือก็ได้หรือในคอมพิวเตอร์ก็ได้ พอคนไข้เนี่ยเข้าไปในแอปเนี่ยมันก็จะโชว์เป็นสีสุขภาพของตนเอง ผลแลบ ผลแลบย้อนหลังเนาะ รวมถึงในกลุ่มที่เข้าเกณฑ์จะเป็นวินิจฉัยโรคค่ะ เช่นกลุ่มสีส้มก็จะทราบวันนัดหมาย แล้วก็จะมีช่องทางในการสอบถามปัญหาสุขภาพ หรือว่าแลกเปลี่ยนวันนัดหมายทางช่องทาง ไลน์ โอ เอ ค่ะ นอกจากนี้ในตัวแอปเนี่ย ถ้าเกิดคนไข้เป็นความดันเบาหวานที่อยู่ในระบบ ฮอส เอ็กซ์ พี แล้วเนี่ย มันก็จะโชว์ในนั้นด้วย แล้วก็เรามีเซตว่าจะให้โชว์รายการยาในนั้นด้วยค่ะ